สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนัน พาเฮ็ด พาทำนะครับ ครับคลิปนี้นะครับพบกันคลิปนี้ผมกับพา พี่น้องมาเบิ่งนะครับ ความคืบหน้าการก่อสร้างสะพาน ปงไฮหนองประโดนะครับสะพานปงไฮหนองประโดนะครับที่เห็นอยู่ นะครับด้านหน้านี่นะครับ ตอนนี้เพิ่งก็ได้ ยกคานนะครับยกคาน ขึ้นมาว่าง บน เสาสะพานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เพิ่งก็ได้ยกคาน ขึ้นมาว่างแล้วนะครับเนาะ ต่อกันยังบ่เสร็จครับก็ เพิ่งได้เกือบจะครึ่งนึงนี่แหละครับ เกือบจะครึ่งนึง เอามา ลองย่างขึ้นไปเบิ่งนะครับย่างขึ้นไปเบิ่งเทิง อาคาร ที่เพิ่นได้ยกมาว่างนะครับ ลองย่างเบิ่งนะครับก็ย่างแบบระมัดระวังเอานะครับเพราะว่ามีเหล็กหลายผมจะพาย่างเลาะๆเบิ่งนะครับ นี่นะครับคือ นะครับคาน ย่างลองลองย่างขึ้นไปเบิ่งนะครับ ย่างขึ้นเบิ่งนำกัน คานใหญ่นะครับ ที่เพิ่น ได้ยกขึ้นมาว่างไว้ก็ แต่ว่าก็ยังบ่เสร็จ ก็เพิ่งได้ เกือบจะครึ่งแล้วครับเนี่ย ที่เพิ่นยกคานขึ้นไว้ที่เหลือนั่นก็ยังเป็น เอ่อเป็นเป็นเสาเป็น เป็นคานเป็นเสาอยู่ แต่ว่ายังบ่ยังบ่ยกคาน ยาวแบบนี้ขึ้นมานะครับ พายางไป ตรงที่เพิ่นยกคานขึ้นไปสุดนะครับ ตอนนี้ผมก็ย่าง อยู่เทิง คานสะพานนะครับนี่ นะครับ มองลงไปข้างล่างนะครับ นะครับย่างไปเบิ่งนำกันนะครับ โอ้คานใหญ่ขนาดนะครับ แต่ละคานอย่าง อย่างใหญ่เลยนะครับ ผมก็เพิ่งเคย เห็นนี่แหละ เพิ่นสร้างสะพานใหญ่ยาวขนาดนี้นะครับ เพิ่งเห็นมาเคยมาย่างเบิ่งนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นเหล็ก ยังละผมกับบ่รู้กันนะครับนี่ เพิ่นได้มัดมัดยกขึ้นมาไว้นะครับ นะครับย่างมา โอ้นะครับ ด้านผมก็คือ บ้านปงให้นะครับด้านผม บ้านปงให้อำเภอเซกา นะครับที่ ผมได้ย่างมากนะครับ ย่างมาเบิ่งต่อ ตรงตรงข้ามที่เป็นว่างสุดนะครับ บรรยากาศที่ทึ่ง ข้ามสะพานหลังจากนั้นนะก็จะคงจะเป็นการเฮ็ดพื้นนะครับ เทพื้น เทพื้นจะเป็นถนนจะเป็นสะพานขึ้นมานะครับ หลังจากวางคานแล้ว นะครับสุดจุดปุดเลยนะครับ สุดจุดปุดเลย ต่อไปเพิ่นก็ เทคานเรียบร้อยแล้วนะครับยังแต่จะ นำคานขึ้นมาวางนะครับนู้นคานนะครับ คานที่เพิ่นจะเอาขึ้นมากระกองอยู่ทางพุ่นนะครับ ผมจะซูมเบิ่งนะครับ นี่คือคานเพิ่นจะเอาขึ้นมานะครับ นะครับ เพิ่นก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับคานคานหนึ่งกับญี่ปุ่นนะครับ เบิ่งนะครับเบิ่ง คานญี่ปุ่นก็จะเอาขึ้นมาให้กันนะครับ นี่ครับคาน คานที่เพิ่นจะนำขึ้นมาวาง นะครับ วางต่อไปจากนี้นะครับ วางไปจนเสร็จนะครับ โอ้เสียวนะครับ ย่างกลับนะครับ ย่างกลับลงไปเบื้องข้างล่างนะครับ กลับลงไปข้างล่าง ว่าเพิ่นได้เฮ็ดไปฮอดไสแล้วนะครับ เพิ่นเทเสาเทคานแล้วไปนะครับลงเบื้องข้างล่างนำกันนะครับบัดนี้ นะครับ ไปข้างล่างนำกันครับ นะครับลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาเบิ่งมาชมข้างล่าง นะครับใต้สะพาน นะครับ แต่ละเสาแต่ละคานนะครับ อย่างใหญ่เลยนะครับ เป็นตาแข็งแรง นะครับอย่างใหญ่เลยนะครับแต่ละเสาแต่ละคานนะครับ เพิ่นก็วาง คานข้างบน แล้วแล้วนะครับช่วง ช่วงด่านปงให้นะครับ สะพานเนี่ยก็คือยาวความยาวสองร้อยยี่สิบเมตรนะครับความยาวของสะพานนะครับ แล้วก็สูงนะครับสะพาน สูงพร้อมนะครับ เชื่อมต่อระหว่างบ้านปงให้กับบ้านหนองประโดนะครับ บ้านปงให้คือตำบลปงให้นะครับ อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับเชื่อมต่อไปยังบ้านหนองประโดนะครับตำบลน้ำจัน อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬคือกันนะครับ นะครับก็ได้วาง คานมากครับ ได้ ครึ่งแล้วนะครับ ครึ่งแล้ว ก็เหลือนะครับเหลือ อีกครึ่งนึงนะครับครึ่งนึงเป็นยัง เป็นยังบ่ว่างนะครับนี่ ก็ เหลือครึ่งนึงนะครับ เพิ่นเพิ่งเทคาน เทเสาเสร็จนะครับ ต้นข้างหน้านี่ครับ เป็นยังบ่รื้อแบบออกนะครับ ก็คงจะ รอ ปูนแข็งตัวนะครับ แล้วค่อยจะมารื้อแบบออก แล้วก็จะยกคาน ขึ้นไปวาง ต่อไปนะครับ คงจะรอ รอรื้อแบบตัวนี้นะครับ รื้อแบบทองคานนะครับ แล้วก็ไปทางพุ่นนะครับ ย่างไปเบิ่ง ฟังทางหนองประโดน้ำกันนะครับพี่น้อง มันก็ได้รอเสารอคานเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ มาคลิปคลิปก่อนนี่นะครับคลิปก่อนที่ผมมาถ่ายทำกะ ยังเสาสองต้นนะครับ เสาสองต้นกับคาน สองคานนะครับที่ยังรอประเสร็จ มาคลิปนี้กะ รอเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ ก็รอปูนเสร็จโตปูนแข็งตัวนะครับ ได้อายุปูน ครบตามกำหนดที่จะรื้อแบบค่อยจะเป็นค่อยจะรื้อแบบแล้วก็ยกคาน ขึ้นมาวาง ให้แล้วเสร็จนะครับแล้วก็จะทำพื้น เทพื้นต่อไปนะครับ ยังไปเบิ่งฟังน้องประโดน้ำกันนะครับพี่น้อง นี่ครับคานเสาคานกับเสาต้นนี้ก็เพิ่งรอเสร็จนะครับ เพิ่งรอเสร็จก็ยัง แบบทองคานยังบ่รื้อนะครับ พอรื้อแบบทองคาน คานตัวนี้เสร็จนะครับก็คงจะยก ยกคานขึ้นมาว่างข้างบน ได้นะครับ ขับขามมาฟังน้องประโดดแล้วนะครับเนี่ย ฟังน้องประโดดมันก็ได้ว่างเป็นแผ่นพื้นนะครับเนี่ย ที่เห็นอยู่นี่นะครับเนี่ย เป็นแผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้นภายในนี้ ว่างแล้วนะครับห้องนึงนะครับช่วงนึงนะครับเนี่ย ขึ้นบนข้างบนน้ำกันนะครับ ครับนี่คือถนนนะครับ ที่มัน ได้ สร้างมาเชื่อมต่อกับ สะพานนะครับ นี่คือฝั่งหนองประโดนะครับ ถนนก็ได้เฮ็ดมา เชื่อมต่อกับสะพาน อย่างสูงเลยนะครับ ถนน ถนนยางสูงเลยนะครับ เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ เข้าไปในหมู่บ้านเลย ตรงนี้ นี่คือ ฝั่งบ้านหนองประโดนะครับ มองไปยังฝั่งบ้านโมให้พูดนะครับ ก็ เดี๋ยววางคานมาหลายแล้วนะครับบ้านโมให้ ส่วนทางหนองประโดก็ วางแผ่นพื้นนะครับนี่คือแผ่นพื้นนะครับ พอแผ่นพื้น พอเพิ่นวางคานวางแล้วเรียบร้อยเสร็จมันก็คงจะเป็น ขั้นตอนการ เทพื้นนะครับ เทพื้นกันมาอีกนะครับ เทพื้นก็จะคงจะมี เป็นราวสะพานเป็นขอบสะพานนะครับเป็น ราวกั้นนะครับ นี่ที่เป็นเฮ็ดเหล็ก ฝากกันมาไว้ที่ตั้งอยู่นี่นะครับเนาะ คงจะเป็นเหล็กขอบเหล็กราวสะพานนะครับ ถ้าพี่น้องมา เบิ่งความคืบหน้าการก่อสร้างสะพาน นะครับ ปงไฮหนองประโดนะครับ อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ ว่าเพิ่นได้สร้าง การก่อสร้างเพิ่นได้เฮ็ดไปฮอดไสแล้วนะครับ ก็คอยติดตามไปนำกันเรื่อยๆนะครับ จนกว่า สะพาน แห่งนี้จะแล้วเสร็จนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ จะมาอัปเดต ความคืบหน้าการก่อสร้างสะพาน ปงไฮหนองประโดไปนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจากลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีนะครับ